ค่ะมาถึงช่วงสาระน่ารู้กันแล้วนะคะ วันนี้นะคะรายการเสน่ห์เพลงเก่า จะมีเคล็ดลับในการลดน้ำหนักให้ได้ผลเร็วมาฝากค่ะ เรามาดูวิธีแรกเลยนะคะ หนึ่งนะคะให้ลดปริมาณแคลอรี่ที่กินเข้าไปในแต่ละวัน คือลดปริมาณแคลอรี่ที่ได้รับในแต่ละวัน ซึ่งไม่ว่าคุณจะกินอะไรก็แล้วแต่ คนส่วนใหญ่ต้องการที่ สองพัน แคลอรี่ต่อวัน ส่วนคนที่ต้องการลดน้ำหนักต้องลดเหลือแค่ หนึ่งพันสามร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย แคลอรี่ค่ะ ข้อสองนะคะ ให้ระวังขนาดของอาหารที่กินเข้าไปว่ามีกี่สัดส่วน การวัดสัดส่วนของอาหารที่กินในบทก่อนหน้านี้ อย่างโปรตีนเราต้องการแค่ สี่ถึงหก ส่วนต่อวัน ให้นึกภาพง่ายๆ กินเนื้อย่างขนาดกองไพ่ได้ สี่ ชิ้นต่อวัน หรือคาร์โบไฮเดรต หกถึงเก้า คือกินข้าวขาวขนาดครึ่งถ้วยได้ สาม ถ้วยตรงเป็นต้น สาม นะคะ คนที่ต้องการลดน้ำหนักนะคะ ดื่มน้ำ แปดถึงสิบสอง แก้วค่ะ ให้ระวังพวกโซดา กาแฟเย็น เพราะมีน้ำตาลอยู่เยอะค่ะ สี่ นะคะ ให้รักษาสมดุลโภชนาการในแต่ละวัน กินให้ครบหมู่ และที่สำคัญ กินผักผลไม้ให้ได้ ห้า สัดส่วนอย่างน้อยต่อวันค่ะ ห้า นะคะ ให้กระตือรือร้นเกี่ยวกับการลดน้ำหนักค่ะ ให้ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญพอๆกับการทำงาน อย่าคิดว่าเอาไว้ก่อนเอาไว้ทีหลังนะคะ ข้อหกนะคะ ให้ระวังพวกแอบอ้างสูตรการลดน้ำหนัก เพราะไม่มีความจริงที่ทำได้ มีผลข้างเคียงที่ผลเสียต่อสุขภาพในระยะยาวค่ะ เจ็ด นะคะ ตระหนักเกี่ยวกับโยโย่เอฟเฟกต์ อย่าลดน้ำหนักแบบน้ำขึ้นน้ำลง ร่างกายจะเสียสมดุล เพราะการลดน้ำหนักที่ได้ผลในระยะยาว เท่ากับการเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน บวกกับการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และมีเป้าหมายที่สมจริง และได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและคนรอบข้างค่ะ แปด นะคะ ให้ดื่มชาเขียวไม่ใส่น้ำตาลเยอะๆ ได้ผลแน่นอนค่ะ เพราะชาเขียวนอกจากมีแอนตี้ออกซิเดนต์แล้ว ยังมีคาเฟอีนที่ไปกระตุ้นการเผาผลาญไขมันได้อีกด้วยค่ะ เก้า นะคะ กินอาหารให้เป็นปกติ อย่าอดอย่าข้าม อย่างดอาหาร กินให้ครบสามมื้อ และอาหารว่าง สองถึงสาม มื้อค่ะ ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ข้อสิบค่ะ คาเฟอีนไม่มีผลต่อการลดน้ำหนักค่ะ เพียงแต่กระตุ้นให้รู้สึกว่าคุณกระปรี้กระเปร่าเท่านั้นนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ ข้อ ที่ลดน้ำหนักให้ได้ผลเร็วค่ะ ลองนำไปปฏิบัติดูนะคะ เดี๋ยวไปฟังเพลงเพราะๆจากทางรายการต่อเลยค่ะ